กรรมจากการยืมเงินคนอื่นแล้วไม่คืน ชอบติดหนี้ ชอบเหนียวหนี้ หรือคืนช้า ส่งผลให้เกิดกรรมตามมาคือ 1. เป็นกรรมที่ก่อตัวแบบเดียวกับกรรมบนบานหรือสาบาน ส่งผลเหนี่ยวรั้งให้ได้ในสิ่งที่หวังยากขึ้น ชีวิตก้าวหน้ายากขึ้น มักอับจนหนทาง มักยากลำบาก 2. เทพเทวดาไม่ชอบ ขอพรแล้วไม่เห็นผล บูชาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงของขลังต่างๆ ก็ไม่ค่อยเห็นผลดีขึ้น ทำบุญหรือสวดมนต์แต่ได้บุญช้ามาก 3. ยิ่งมีปัญหาการเงินมากขึ้นเรื่อยๆ หาเงินยากขึ้น ยิ่งทำบ่อยๆ กับคนหลากหลาย ยิ่งมีปัญหาการเงินที่ฝืดเคืองชัดเจนยิ่งขึ้น โดยเฉพาะทำกับผู้ที่มีศีลมีธรรม ติดหนี้ต่อผู้ที่มีคุณธรรมมากกว่า 4. ก่อบาปที่ทำให้หนี้สินเรื้อรังมากขึ้น และเคลียร์หนี้ได้ยาก 5. จะทำอะไรมักมีอุปสรรคมากขึ้น เจอเรื่องที่มักไม่เป็นไปอย่างที่คิด ผิดแผนผิดคาด 6. พึ่งพาใครไม่ได้ เริ่มทำคุณคนไม่ขึ้น บริวารไม่เชื่อฟัง คนงานบุตรหลานตีจากกัน 7. ดึงดูดคนในแบบเดียวกัน มักเจอแต่คนไม่ดี คนโกหก คนโกงเงิน สังคมหลอกลวง วางใจใครไม่ได้ ไม่มีใครคบ 8. มีปัญหาความรักในแง่ถนอมน้ำใจเอาใจใส่กันน้อยลงเรื่อยๆ ความรักจืดจาง คนใกล้ตัวเริ่มมองข้าม 9. การเจ็บป่วยเรื้อรังแบบบานปลาย รักษาหายากมากขึ้น กรรมยืมเงินแล้วไม่คืน ตรงนี้ถือว่าเป็นกรรมที่แก้ยากมาก เพราะว่ามันทำให้คนเขาเจ็บช้ำน้ำใจ หรือทำให้เขาเดือดร้อน จึงแนะนำว่าติดเงินใครไว้รีบเอาเงินไปคืนให้ตรงเวลา อย่าขี้เหนียวหนี้ อย่าเอาไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอย่างอื่น แม้บางคนอ้างว่าเอาไปทำบุญก็ตาม ถ้าเกิดเรามีหนี้แล้วเราจำเป็นที่จะต้องใช้หนี้มากกว่าการเอาไปทำบุญ แม้จะติดไว้นานจนแทบลืมไปแล้ว หากยังจำได้ก็หาเวลาไปชดใช้คืนที่ดีจึงจะดีที่สุด หรือค่อยๆผ่อนชำระเท่าที่หาได้ ต้องพยายามกระตือรือร้นในการใช้หนี้ อย่าขี้เหนียวหนี้ เพราะกรรมนี้หากก่อตัวขึ้นมามากในชีวิตจะยากลำบากมากขึ้นเรื่อยๆ จนแทบลืมตาอ้าปากไม่ขึ้นเลยทีเดียว
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ